เพราะการศึกษาเป็นแสงสว่างแห่งชีวิต เป็นกุญแจสำคัญที่จะนำทุกคนไปสู่หนทางแห่งความเจริญก้าวหน้าในอนาคต
โรงเรียนบ้านม้างอนเห็นถึงความสำคัญของสิ่งเหล่านี้ จึงพัฒนาจุดเด่นของโรงเรียนให้นักเรียนทุกคนมีสุขภาพดี มีความรู้คู่คุณธรรม และมุ่งเน้นวิชาการ
โรงเรียนบ้านม้างอนตั้งอยู่ที่ตำบลนาทับ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต สาม โรงเรียนของเราจะทำให้นักเรียนทุกคนสัมผัสกับประสบการณ์จริง เพื่อให้สามารถเข้าถึงทุกองค์ประกอบของการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
พวกเราขอนำเสนอจุดเด่นของโรงเรียนที่จะสามารถทำให้ทุกคนสนใจและให้ความสำคัญกับการศึกษายิ่งขึ้น
โรงเรียนบ้านม้างอนมีอัตลักษณ์เกี่ยวกับการว่ายงาม สลามสวย ซึ่งอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างรักใคร่กลมเกลียว
โรงเรียนของพวกเรามุ่งเน้นให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดี โดยการพัฒนาศักยภาพด้านร่างกาย ผ่านรูปแบบการออกกำลังกายและกีฬาที่หลากหลาย ซึ่งให้ความสำคัญกับความชอบและความถนัดของตัวผู้เรียนเอง
ซึ่งทางโรงเรียนมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ผ่านการเรียนแบบ Active Learning เกิดความสนุกสนานในการเรียนควบคู่กันไป ทำให้กระตุ้นการเรียนรู้สามารถพัฒนาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
และโรงเรียนของเรายังมีห้องเรียนพิเศษ เช่น ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นสื่อในการนำผู้เรียนตะลุยเข้าไปสู่โลกของวิทยาศาสตร์ ห้องสมุดที่ช่วยพัฒนาการเรียนรู้และส่งเสริมการรักการอ่าน หรือห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทำให้ผู้เรียนรู้เท่าทัน สื่อเทคโนโลยีในโลกโลกาภิวัตน์
นอกจากโรงเรียนของเราจะเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะวิชาการแล้ว แน่นอนว่ายังให้ความสำคัญกับคุณธรรม โดยนักเรียนของเราทุกคนจะมีการกล่าวดุอาและร่วมละหมาดอย่างพร้อมเพรียงกัน ซึ่งเป็นการปฏิบัติศาสนกิจอย่างเคร่งครัด ด้วยความสงบ สำรวมกาย วาจา ใจ
นอกจากนี้โรงเรียนของเรายังมีจุดเด่นในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพให้กับผู้เรียน เช่น การทำผ้าบาติก เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนมีพื้นฐาน สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้เพื่อประกอบอาชีพหาเลี้ยงตนเองในอนาคตได้ และที่ว่ามาทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่มีนางสารพีอ่อนรอด ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม้างอน และคณะครูทุกท่านที่มุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาโรงเรียนของพวกเราให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น
ทุกคนครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าโรงเรียนของเรามีจุดเด่นและน่าสนใจเพียงใด ถึงเวลาแล้วครับที่เราทุกคนจะต้องก้าวไปด้วยกัน
ให้ความสำคัญกับการศึกษาเปิดหนทางแห่งโอกาสที่ดีให้กับตัวเอง
เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถมาร่วมกับเราได้ที่โรงเรียนบ้านม้างอนแห่งนี้